สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความสัมพันธ์ไทยกัมพูชานะคะ ซึ่งเอ่อข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยบอกว่ามันทั้งยาวนาน ซับซ้อน มีทั้งช่วงที่ก็ดีต่อกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องขัดแย้งที่มันเหมือนฝังรากลึกกันมานานเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
แล้วความตึงเครียดนี่มันก็ยังเห็นอยู่เรื่อยๆเลยอย่างล่าสุดก็มีเหตุปะทะกันที่ช่องบกที่อุบลใช่ไหมคะ
ครับผม
ซึ่ง ก็น่าคิดนะคะว่าเอ๊ะทำไมเรื่องตามแนวชายแดนมันถึงยังยังมีปัญหาอยู่เรื่อยๆ แบบนี้
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาสำรวจดูจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยแหละครับ ทั้งเรื่องเอ่อรากเหง้าทางประวัติศาสตร์ จุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญ แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อให้เข้าใจภาพรวมของความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ข้อมูลบอกว่าเรื่องราวมันย้อนไปถึงศตวรรษที่ สิบสาม โน่นเลยนะคะ แต่ว่าจุดที่แบบสำคัญมากๆเลยคือช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ สิบห้า
ครับ ช่วงนั้น
ตอนที่อยุธยาขยายอิทธิพล แล้วก็เริ่มใช้แนวคิดการปกครองแบบมณฑลอะไรแบบนี้
อ๋อครับคำว่ามณฑลในยุคนั้นเนี่ยคือมันหมายถึงการที่ศูนย์กลางอำนาจอย่างอยุธยาเนี่ยแผ่อิทธิพลไปควบคุมหัวเมืองรอบๆนะครับ ซึ่งในบางช่วงเวลาก็ทำให้กัมพูชาเข้ามาอยู่ในสถานะที่เอ่อคล้ายๆ ประเทศทราชของสยาม
อืม ค่ะ ซึ่งประเด็นเรื่องมุมมองประวัติศาสตร์นี่สำคัญมากเลยนะคะ ในข้อมูลชี้ว่าแต่ละฝ่ายมองเหตุการณ์ต่างกันเลย
ใช่ครับครับ
ฝั่งกัมพูชาอาจจะบันทึกว่าเป็นการถูกรุกราน แต่ฝั่งไทยเราอาจจะมองเป็นการขยายอิทธิพลตามปกติของยุคนั้น
ครับผม
ความเข้าใจที่ไม่ตรงกันตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ดูเหมือนจะส่งผลมาถึงปัจจุบันเลย
แน่นอนครับพอพูดถึงความขัดแย้งเนี่ยชื่อแรก ๆ ที่คนนึกถึงก็คือ ปราสาทพระวิหาร ข้อมูลระบุว่าปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง กัมพูชาก็ไปยื่นฟ้องไทยต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่าศาลโลกนะครับ
อ๋อค่ะ แล้วข้อพิพาทตอนนั้นมันเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
หลักๆ เลยคือทั้งสองฝ่ายต่างก็อ้างสิทธิ์เหนือตัวปราสาทที่อยู่บนเขาพนมดงรักนะครับ กัมพูชาเนี่ยเขาใช้แผนที่ที่ฝรั่งเศสทำไว้สมัยเป็นเจ้าอาณานิคมเป็นหลักฐานสำคัญ
อืม
ส่วนไทยเราก็ยึดตามหลักสากลเรื่องสัมปันน้ำคือแนวแบ่งเขตแดนตามยอดเขาสูงสุด สุดท้ายเอ่อปี สองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกก็ตัดสินให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชาไปครับ
แต่เรื่องเหมือนจะไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เพราะข้อมูลบอกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มันก็มีเรื่องตึงเครียดขึ้นมาอีกรอบ ตอนกัมพูชาจะเอาปราสาทไปขึ้นทะเบียนมรดกโลกฝ่ายเดียว
ใช่ครับ ตอนนั้นมันก็ทำให้เกิดความกังวลในฝั่งไทยขึ้นมา เรื่องพื้นที่รอบๆปราสาทที่ยังตกลงกันไม่ได้นี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
แล้วมันก็นำไปสู่การเผชิญหน้าของทหารตามแนวชายแดนอีกหลายครั้งเลย ถึงแม้ว่าศาลโลกจะตัดสินเรื่องตัวปราสาทไปแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ แต่พื้นที่โดยรอบนี่แหละครับที่ยังเป็นปัญหาอยู่
แล้วศาลโลกได้เข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้อีกไหมคะ หรือว่ายังไงต่อ
มีครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศาลโลกก็มีคำตัดสินเพิ่มเติมออกมานะครับ ชี้ชัดพื้นที่รอบปราสาทไปส่วนหนึ่ง แล้วก็แนะนำให้ทั้งสองฝ่าย ถอนทหารออกจากเขตปลอดทหารชั่วคราว แล้วก็หันหน้ามาเจรจากัน
ฟังดูเหมือนน่าจะดีขึ้นนะคะ ที่ช่องบุกที่อุบลเนี่ย มันก็เหมือนตอกย้ำนะคะว่าปัญหาได้ไม่มีแค่ที่พระวิหารที่เดียว
ใช่ครับ
แต่ยังมีจุดอื่น ๆ ตามแนวชายแดนที่ยาวตั้ง แปดร้อยสาม กิโลเมตร ที่ยังต้องคอยระวังอยู่ ถึงแม้รอบนี้จะมีการคุยกันระดับผู้บังคับบัญชาทหาร จนสถานการณ์คลี่คลายไปได้ก็เถอะนะคะ
ครับ แต่ในข้อมูลก็มีอีกมุมที่น่าสนใจนะครับ คือเรื่องมิติทางเศรษฐกิจที่เริ่มมีบทบาทมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของตัวปราสาทพระวิหารเอง
อ๋อเหรอคะ ยังไงคะ
คือจริง ๆ แล้วทางขึ้นปราสาทที่สะดวกที่สุดเนี่ยก็ยังต้องผ่านฝั่งไทยอยู่ดีครับ แล้วก็มีข้อมูลว่าระดับรัฐบาลก็เคยมีการพูดคุยกันอยู่บ้าง เรื่องความเป็นไปได้ที่จะเปิดเส้นทางท่องเที่ยวร่วมกันอะไรแบบเนี้ย
อืม ฟังดูเหมือนเป็นแสงสว่างเหมือนกันนะคะ ท่ามกลางความขัดแย้งต่างๆ ก็ยังพอมีเรื่องผลประโยชน์ร่วมกันที่อาจจะช่วย แบบว่าคลี่คลายสถานการณ์ได้บ้าง
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ เพราะว่าแหล่งข้อมูลเหล่านี้มันก็ชี้ให้เห็นบทเรียนสำคัญอย่างหนึ่งว่า การใช้กำลังหรือความรุนแรงเนี่ย มันไม่เคยแก้ปัญหาได้จริง ๆ จังๆ เลย
จริงค่ะ
การเจรจา การสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็การมองหาจุดที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน อย่างเรื่องเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเนี่ย น่าจะเป็นทางออกที่ยั่งยืนกว่านะครับ
ค่ะ สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดก็เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะว่า ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชานี่มันซับซ้อนจริง ๆ มีทั้งประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปี มีเรื่องเขตแดน ความรู้สึกชาตินิยม แล้วก็มุมมองต่ออดีตที่ต่างกันเข้ามาพัวพันกันไปหมดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ละเอียดอ่อนมากๆครับ ต้องทำความเข้าใจหลาย ๆ มิติประกอบกันจริง
มีข้อคิดปิดท้ายที่น่าสนใจจากข้อมูลค่ะ คือเขาบอกว่าถึงแม้ประวัติศาสตร์จะให้บทเรียนกับเรามากมายนะคะ แต่ก็ไม่ควรปล่อยให้อดีตมาเป็นตัวกำหนดอนาคตไปซะทั้งหมด
ๆ ครับ น่าคิดครับ
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า คนรุ่นต่อๆไปเนี่ยจะสามารถสร้างความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ ที่เน้นมองไปข้างหน้าแล้วก็ร่วมมือกันมากกว่าที่จะติดอยู่กับความขัดแย้งเดิมๆในอดีตได้หรือเปล่า